สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยสิพามาเฮ็ดขนมบ้าบิ่นบักพร้าวอ่อนนะคะ เป็นคลิปที่ปุ๋ยถ่ายไว้แต่โดนแล้วเนาะค่ะ ส่วนผสมก็ตามนั้นเลยเด้อจ้า ปุ๋ยขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ค่ะ ปุ๋ยจะเฮ็ดหลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ส่วนผสมปุ๋ยก็จะเพิ่มปริมาณเอาเนาะจ้า ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำเนาะจ้า แป้งมันนะคะ น้ำตาลทรายเนาะค่ะ เนื้อบักพร้าวอ่อน น้ำตาลปี๊บนะคะ กะทิเนาะจ้า เก็บน้ำบักพร้าวไว้นำก็ได้เด้อจ้า ใช้แทนน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เกลือเนาะจ้า ถ้าผู้ใดเบิ่งส่วนผสมบ่ทันเนาะจ้า ปุ๋ยแนะนำว่าให้หยุดสต็อปคลิปไว้เนาะจ้า แล้วก็แคปหน้าจอเอาก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกปุ๋ยจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนเนาะจ้า เป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลบักพร้าวก็ได้คือกันนะคะ ปุ๋ยจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปทั้งเบิด 100 กรัมเนาะจ้า สูตรพวกนี้ปุ๋ยก็เอามาตั้งแต่นำช่องยูทูบนั่นล่ะจ้า เข้าไปหาศึกษาเอานะคะ สูตรใดที่เขามีแบบว่าใช้วัตถุดิบที่เฮาสามารถที่จะหาได้จั่งซี้นะค่ะ ปุ๋ยก็จะเอามาเฮ็ด เสร็จแล้วปุ๋ยก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเนาะจ้า เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 100 กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวขาวค่ะ แป้งข้าวเหนียวขาวใส่ทั้งเบิด 250 กรัมนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยเฮ็ดหลายเนาะจ้า ก็จะคูณ 2 หรือว่าคูณ 3 เข้าไปเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับตามปริมาณที่เฮาจะเฮ็ดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวดำลงไปเนาะจ้า แป้งข้าวเหนียวดำนี่เฮาก็สามารถสั่งได้ทางแอปสีส้มเลยนะคะ ทุกคน มีขายค่ะ แป้งข้าวเหนียวดำจะใส่ทั้งเบิด 50 กรัมนะคะ การเฮ็ดขนมเนาะจ้า สิ่งสำคัญนะคะ ที่เฮาจะต้องมีนั่นก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักเนาะค่ะ ถ้าหากว่าเฮาอยากจะเฮ็ดให้มันตรงกับสูตรที่เขาให้มานะคะ เฮาก็จะต้องมีเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ เอาไว้ถ้าชั่งปริมาณส่วนผสมต่างๆนะคะ สูตรที่ออกมาก็จะได้เป๊ะแบบที่ของเขาเฮ็ดเลยค่ะ เสร็จแล้วปุ๋ยจะใส่แป้งมันลงไปประมาณ 40 กรัมนะคะ ที่จริงแล้วเนาะจ้า จะต้องเป็นแป้งเท้ายายม่อมนะคะ แต่ว่าปุ๋ยหาบ่ได้เนาะค่ะ ปุ๋ยก็เลยใส่แป้งมันแทน ปุ๋ยก็บ่รู้คือกันนะคะ ว่าจะสามารถทดแทนกันได้บ่เนาะจ้า แต่ว่าปุ๋ยเฮ็ดออกมาทุกครั้งนะคะ ก็สามารถกินได้ก็แซ่บอยู่เด้ปุ๋ยว่า เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาเนาะค่ะ อันนี้คือปุ๋ยบอกสูตรตามที่ปุ๋ยจดมานะคะ ทุกคน ที่ปุ๋ยเฮ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักค่ะ ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดหลาย เฮาก็เพิ่มปริมาณคูณ 2 คูณ 3 เอานะคะ ซึ่งมันอาจจะบ่ตรงกับที่ปุ๋ยเฮ็ด ณ ปัจจุบันนี้เนาะค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ซึ่งปุ๋ยเฮ็ดหลายค่ะทุกคน เสร็จแล้วปุ๋ยก็จะใส่กะทิลงไปเนาะจ้า ถ้าเป็นตามสูตรเลยก็คือ 150 ml นะคะ พอใส่กะทิลงไปแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะนวดให้เข้ากันเลยนะคะ แป้งน้ำตาลเนาะค่ะ นวดให้เข้ากันเลยกับหัวกะทิของเฮา แล้วก็ยังมีน้ำบักพร้าวอีกเนาะจ้า เฮาจะยังบ่ทันได้ใส่นะคะ จะพยายามนวดแป้งให้เข้ากันซะก่อนค่ะ น้ำบักพร้าวเฮาจั่งทยอยเติมใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเฮาจะต้องเช็คความเหนียวแล้วก็ความหนืดของแป้งของเฮานำเนาะค่ะ ว่าพอดีหรือยัง ในช่วงแรกๆมันจะนวดยากแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าน้ำตาลปี๊บบ่ทันได้ละลายนะคะ ผู้ใดมีวิธีการผสมแป้งดีกว่านี้เนาะค่ะ ก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะคะ อันนี้ปุ๋ยก็บ่ได้มาสอนหรอกนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็เฮ็ดมาให้เบิ่งนั่นล่ะเนาะจ้า ว่าเฮาเฮ็ดออกมาแล้วเป็นจั่งใด เพื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ คือแต่ก่อนน่ะปุ๋ยก็เฮ็ดขายเด้ค่ะ ส่วนตัวของปุ๋ย ปุ๋ยแนมว่ามันเสียเวลาหม่องที่เฮาเอาไปย่างนี่ล่ะค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่มีเตาสำหรับเฮ็ดบ้าบิ่นนะคะ ปุ๋ยก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดขนมบ้าบิ่นขายค่ะ ส่วนมากจะเฮ็ดกินอยู่บ้านมากกว่า เพราะว่าต้นทุนก็ค่อนข้างจะสูงนำค่ะ ถ้าหากว่าจะเฮ็ดขนมขายเนาะจ้า ปุ๋ยแนะนำว่าเฮ็ดเป็นตะโก้ข้าวโพดค่ะทุกคน ปุ๋ยว่าต้นทุนมันต่ำค่ะ แล้วก็สามารถขายดีพร้อมเด้ หลายๆ คนก็คือมักกินค่ะ ขายดีมากๆ เลย ปุ๋ยก็จะนวดไปสักพักหนึ่งเลยเนาะค่ะ พอนวดไปนวดมาเขาก็จะเนื้อเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นปุ๋ยจะทยอยเติมน้ำบักพร้าวใส่ลงไปนะคะ โดยส่วนมากแล้วเนาะค่ะ ตอนเฮ็ดขนมนี่ปุ๋ยจะจำบ่ได้นะคะ ว่าใส่อิหยังก่อนเนาะค่ะ ส่วนมากปุ๋ยจะใส่เป็นของแห้งลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเฮาจั่งทยอยเติมน้ำใส่ลงไปเนาะค่ะ โตแป้งของเฮามันจั่งสิบ่ได้เหลวจนเกินไปเนาะค่ะ ถ้าหากว่าเฮ็ดขายเนาะจ้า ปุ๋ยก็แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือเด้อจ้า อันนี้คือปุ๋ยเฮ็ดกินเองในครอบครัวนะคะ ก็เลยบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ก็สามารถเอามานวดขยำแป้งแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจั่งใดจั่งใดเฮาก็ต้องเอาไปผ่านความร้อนอีกเทื่อหนึ่งอยู่แล้ว ปุ๋ยก็จะทยอยเติมน้ำใส่ลงไปเด้อจ้า จนได้เนื้อประมาณนี้นะคะ อันนี้ถือว่าเหลวจนเกินไปนะคะ ที่จริงเฮาจะต้องใส่เนื้อบักพร้าวลงไปก่อนค่ะ แล้วก็นวดเนื้อบักพร้าวกับแป้งให้เข้ากันนะคะ เฮาจั่งทยอยเติมน้ำใส่เนาะค่ะ แบบนี้คือปุ๋ยเฮ็ดผิดสูตรนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะทุกคน สามารถเอาไปย่างได้คือเก่า ปกติแล้วเนาะจ้า ขนมบ้าบิ่นนะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะบ่ได้ผสมให้มันเหลวขนาดนี้นะคะทุกคน เท่าที่ปุ๋ยเคยสังเกตเนาะค่ะ ช่วงแรกๆ ที่เฮ็ดตามสูตรของเขามันก็พอดีอยู่นะคะทุกคน พอเวลาผ่านไปเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดดู๋เฮาก็ลืมบาดทีนี้ พอผสมครบเบิดทุกอย่างเนาะจ้า ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปเตรียมโตย่างเนาะจ้า ย่างปุ๋ยก็จะใส่เป็นเตาถ่านธรรมดาเฮานี่ล่ะเนาะจ้า แล้วก็ใส่เป็นหม้อเทฟลอนนะคะ ถ้าผู้ใดมีเตาเฮ็ดบ้าบิ่นก็จะใส่เป็นเตาบ้าบิ่นเลยก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าก็แนะนำว่าบ่ควรที่จะผสมแป้งให้มันเหลวขนาดนี้นะคะทุกคน ปุ๋ยก็จะใส่ไฟอ่อนๆ ในการย่างเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าไฟแฮงนะคะ ขนมของเฮาก็จะไหม้เร็วค่ะ ไปค่ะ บัดทีนี้ไปลองย่างกันเบิ่งเนาะค่ะ ก็จะย่างในหม้อเทฟลอนแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ใจเย็นๆ นะคะ จะย่างแบบเป็นแผ่นใหญ่ๆ เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเฮ็ดเป็นแผ่นน้อยๆ เนาะค่ะ ปุ๋ยจะลองใส่เป็นแผ่นประมาณนี้ซะก่อนนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะจ้ะ เฮาก็เริ่มแซะๆ เบิ่งนะคะ ถ้าหากว่าเขาแบบว่าใกล้จะสุกแล้วเนาะค่ะ เขาก็จะบ่ติดกระทะนะคะทุกคน เฮาก็จะแซะแบบนี้เลยค่ะ ทัพพีก็จะใส่เป็นแบบซิลิโคนเนาะจ้ะ มันจั่งสิทนความร้อนนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าป้องกันบ่ให้ไปขูดกระทะเทฟลอนของเฮานั่นเองเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นการเฮ็ดขนมกินเองอยู่บ้านเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าซื้อเขาเนาะจ้ะ นิดเดียวเองนะคะ ก็ชิ้นละ 25 บาทแล้วค่ะทุกคน